หวานเมนูแรกของเรา เราจะทำคุกกี้ช็อกโกแลตสไตล์เม็กซิกันซึ่งเป็นคุกกี้ช็อกโกแลตรสเผ็ดครับส่วนประกอบหลักเลยในเมนูนี้นะครับนั่นก็คือตัวผงโกโก้นั่นเองซึ่งวันนี้พลใช้เป็นผงโกโก้สีเข้มเนื่องจากว่าจะยิ่งทำให้ตัวคุกกี้ของเราเนี่ยมีสีสันที่สวยนะครับเอาละล่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำตัวคุกกี้ของเรากันเลยดีกว่าซึ่งก่อนอื่นเราต้องเตรียมความพร้อมครับพลเปิดเตาอบไว้ที่200 องศาเซลเซียสครับหลังจากนั้นก็เตรียมถาดอบแล้วก็รองกระดาษไขหรือจะแผ่นซิลิโคนก็ได้เตรียมไว้2ถาดเลยครับชั่งแป้งสาลีอเนกประสงค์ให้ได้155 กรัมแล้วก็ใส่ผงโกโก้ลงไป25 กรัม cream of tartar 1ช้อนชาเบกกิ้งโซดาอีกครึ่งช้อนชาแล้วก็เกลือเศษ1/4ช้อนชาครับ ร่อนทุกอย่างให้เข้ากันดี สำหรับคุกกี้สูตรนี้นะครับเพื่อประสิทธิภาพที่ดีพลเลือกที่จะใช้เครื่องมิกเซอร์ครับโดยเราจะใส่เนยลงไปนะครับซึ่งเนยตัวนี้เป็นเนยที่เราเอามาพักที่อุณหภูมิห้องให้นุ่มดีแล้วแล้วก็ชั่งน้ำตาลอีก165 กรัมครับใช้หัวตีใบไม้ตีให้เนยกับน้ำตาลเข้ากันดีครับ หลังจากนั้นเราก็ตอกไข่ใส่ลงไป1ฟองครับ พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วก็หยุดเดินเครื่องแล้วก็ใส่ส่วนประกอบของแห้งที่เราพักไว้ตามลงไปให้หมดเลยตีช้าๆให้ส่วนผสมเข้ากันดีก็ใช้ได้แล้วครับ ส่วนประกอบที่เราได้นะฮะก็จะมีลักษณะเนี้ยครับเหนียวๆประมาณนี้ครับอ่ะ บอกไว้แล้วว่าคุกกี้สูตรนี้เป็นคุกกี้ช็อกโกแลตรสเผ็ดนะครับจะเผ็ดได้ยังไงน้ำตาล30 กรัมครับ ผงซินนามอนป่น เราใช้เยอะนิดหนึ่งครับประมาณ1ช้อนชา ความเผ็ดของเราได้มาจากพริกป่นครับเราใช้พริกป่นทั้งหมด ครึ่งช้อนชาครับ ผมผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใช้สกู๊ปไอติมนะฮะแล้วตักตัวโดคุกกี้ขึ้นมาลักษณะนี้นะครับแล้วก็ใส่ลงไปบนน้ำตาลครับ กลิ้งให้น้ำตาลเคลือบดีครับ แล้วก็วางลงบนถาดแบบนี้ครับ อย่าวางคุกกี้ติดกันมากเกินไปนะครับเพราะว่าคุกกี้สูตรนี้เวลาที่เราเข้าเตาอบแล้วเขาจะแผ่ออกค่อนข้างเยอะครับ เตาอบของผมพร้อมแล้วนะครับผมใช้โปรแกรมที่เป็นพัดลมนะฮะดังนั้นผมจะใส่เข้าไปอบ2ถาดพร้อมๆกันเลยครับ คุกกี้ตัวนี้ใช้เวลาอบไม่นานครับแค่10 นาทีก็เรียบร้อยแล้วครับ ตามที่บอกนะครับว่าคุกกี้สูตรนี้เขาจะแผ่ตัวค่อนข้างเยอะ ทิ้งคุกกี้ให้อยู่บนถาดอบนะครับ จนคุกกี้เย็นลงที่อุณหภูมิห้องและถาดก็เย็นดีแล้ว คุกกี้ก็พร้อมรับประทานได้แล้วครับ ละครับ คุกกี้สูตรนี้นะฮะ ต้องบอกว่าอร่อยมากทีเดียวครับ และที่สำคัญคุณผู้ชมสามารถทำคุกกี้สูตรนี้ไว้ก่อนได้ล่วงหน้า พอสามารถเก็บในกล่องสูญญากาศโดยไม่ต้องแช่เย็นได้ถึง 7 วันเลยนะครับ รับประทานกับนมเข้ากันได้ดีทีเดียวครับ และนี่ก็คือของหวานๆสูตรแรกที่ผมนำมาฝากคุกกี้ช็อกโกแลตรสเผ็ดครับ